สวัสดีครับ <laughs> มาพบพ้อกันคือเก่านะครับ ช่วงนี้ คลิปนี้ก็มีหยังมานะครับมาให้ผู้ชมทุกท่านนะครับได้ รับเบิ่งกัน ตอนนี้ผมยาวครับ ก็เลยสิตัดผมจักหน่อย ฮู้บ่ครับตัดทรงหยังบัดนี้ ตัดทรงไอ้หยัง เคป๊อป เลย
ทูบอบ
เออทูป๊อปครับ <laughs> เคป๊อปว่าซั่น
ทูบอบก็จะเป็นสามบอบสี่บอบ
ตัดจั่งซี้ล่ะครับเบิ่งโลด วิธีการตัดเนาะครับ ตัดง่ายๆครับ ด้านข้างก็คือไถ ไถจากด้านข้างมาประมาณยาวประมาณสักสอง ห้าเซนบ่
เนี่ย
ช่วงนี้ครับ
เนี่ย สองเส้นสามเส้น
อือ แล้วก็ช่วงข้างบนเนาะครับเนาะจากตรง ข้างถึงฝั่งอีกฝั่งก็สิลากให้ยาวนะครับ ปล่อยไว้ให้ยาว
ทงตามใจสั่งซะพวกหมูทักเดียว
<laughs> ตามใจช่างเถอะ
อืม
อือ
ก็จะสั่งสิเฮ็ดเอา
เบิ่งเอาโลดครับสิออกมาเป็นจั่งใดก็ท่าเบิ่งติดตามกันเด้อ แต่ว่าก็น่าสิโอเคอยู่ครับ ปีที่แล้ว ไว้ผมสั้นครับ ตลอดปีเลย ก็เลยแบบ ปีนี้อยากเปลี่ยนสไตล์บ้างนะเปลี่ยนมาไว้ผม แนวรูปแบบใหม่ แนวใหม่ เวลาออกไปร้องเพลง ก็สิได้แบบแปลกตานะ บ่แน่อาจสิเฮ็ดสีผมพร้อมพู้นล่ะ สีทองทองพู้นล่ะ
อืม
คือบ่ดอก
อืม
ทรงนี้ทรงเดียวกันครับ มีช่างตัดผมประจำบ้านครับ นั่งเฮ็ดได้ทุกอย่าง เดี๋ยวมื้อนี้ ไปได้ปลาทูมาครับ ปลาทูมาได้มาจากร้านอ่าตุรกีนะครับ ได้มา
ตัวใหญ่
ตัวบักใหญ่
ใหญ่เหล่ามาสามสี่ถุงสี่ถุงแค่ถุงก็ห้าถุงก่อน
ห้าถุง ตัวบักใหญ่ครับ ตัวส่ำฝ่ามือเลย
ตรงเปล่ามาเฮ็ดไว้มันตัวใหญ่หลาย
ตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิเฮ็ดปลาทูเค็ม
มันหายากหาแตะโดนแล้วมันมีแต่ตัวน้อยๆกรอกขี้แหลนบ่แซ่บมันบ่มันตัวใหญ่ๆยังค่อยมัน
เฮ็ดปลาทูเค็มไว้ครับ เอาไว้
เฮ็ดปลาทูหนึ่งปลาทูเค็มไว้
เอาไว้ อืม เอาไว้กินครับ
ยามมันมี ในช่องปิดไว้
ครับผมก็ตอนนี้ก็มาถึงช่วงช็อตเด็ดนะครับ หลังจากที่ตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเบิ่งหน้าตาของ ผมเลยครับว่าหลังจากที่ตัดผมแล้วมันเป็นออกมาแบบแบบไหนนะครับเนาะเป็นแบบนี้ครับ อืม เป็นยังไง ถึงใจพ่อแม่พี่น้องบ่ ขอบคุณไอ้ช่างตัดผมประจำบ้าน <laughs> คุณเปิ่นนะครับเนาะ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งครับมานำเสนออีกที่เราเคยคุยกันไว้เนาะครับเนาะเป็นข้าวหมากครับ มัน คือข้าวหมากนะครับข้าวหมากที่กินเราเมานั่นแหละ <coughs> อย่างที่บอกแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ คิดว่าน่าจะเป็นเรียบร้อยแล้วครับเพราะมันออกน้ำมันออกอะไรมาครับ มันออกแล้วโอ้โหนี่คือเหล่าสาโทเลยครับเนี่ย น่ากินมากนะครับเนาะเดี๋ยวตักชิมครับ จะลองชิมมาว่ามันมันสิคือ มันสิเมาบ่นะครับเนาะ เกิดเมานี่ก็ใส่ได้เลยนะครับเนาะ ครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้ นะครับน่ากินบ่ นะครับเนาะ ชิมมือนะครับ ลองชิมมือนะ
เป็นตาเมาบ่
อืมอร่อย
เป็นตาเมาบ่
โอ้แซ่บ
ต้องเอาใส่ตู้เย็นมันที่ได้เย็นเย็น
อืม เข้ามาบ้านเขาเลยครับ อร่อยครับ อืม รู้สึกมึนๆนะสักหน่อยนะครับ
เห็นปะ
อืม สิเมาอยู่ อืม
อืม
เมา โอเคเลยครับ แซ่บถึงใจครับปรากฏว่าเข้ามาของเข้าใส่ได้เลยครับตามสูตร
บ่เน่าสรุปแล้วบ่เน่าเด้อ
บ่เน่าครับ อีชช็อตนิ่งครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน ปลาทูครับปลาทูใหญ่ตัวบักใหญ่ครับ
ตัวบักย่างเนี่ย
ปลาบึง ตัวใหญ่ครับเอามาเฮ็ดปลาทูเค็มครับ
อืม ปลาทูหนึ่งปลาทูเค็มไม่กินคุณนะ
ปลาตั้งหลายตัวเมื่อวานนี่ไปเจอมาอยู่ร้านไอ้ตุรกี
ได้หาถุงเอามาหมดเลยตัวหน่อยบ่เอาเรียกเอาตัวตัวใหญ่ๆ
ปลาโชคดีครับนะครับ
ปุ่นซ้ำฝ่ามือปุ่นนะ
ใหญ่คักอีหลี
ปุ่น อืม
ปลา ถ้ากินเฮาผู้ใดอยากกินหลังไม้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
อืม
อืมหลังไม้เลยครับ ผู้ใดผู้ใดอยู่สวิตก็ขับรถมากินติดตามได้ครับขับมาฮอดบ้าน มากินอยู่บ้านได้ครับ
โอเค เอาเอาจานมาอันไว้ใกล้ๆนี่นะที่ใส่ขี้มันเอ๊บ
กินเลย
อืม
กี่ประตูครับต้องต้องแลนะครับ หลังจากที่ไปซื้อมามันสิแช่แข็งมากเนาะครับเนาะ
อืม
เราจะต้องจัดการ
มันสดๆอยู่เลย
จะต้องจัดการเอาขี้มันออกมาแค่
โอ้งามค่ะที่เป็นอัน ที่ไปรอหาอีกอยู่ได้อถ้ามีอีกเสียไว้อีกอยู่ได้อเนี่ย มันหายากตัวใหญ่ๆนะมีแต่ตัวน้อยๆอันน้อยมันแข็งอันเนื้อมันแข็งมันอันกลางกันหลายๆ
มันกินบ่แซ่บครับตัวหน่อย
อืมอันนี้จังค่อยมันเนี่ย
นี่หนึ่งโอ้ยหนึ่งนี่
อืม
ไปเฮ็ดปลาทูเค็มนี่ครับลองแซ่บ
ไว้ทอดกินนั่นตำป่นตำแก้ว
อืม
เมี่ยงปลาทูก็ยี่แซ่บนะ
สุดๆแล้ว <coughs> เดี๋ยวเฮ็ดเมี่ยงขนมจีนกินกัน
อยู่นี่ก็บ่ใส่ว่าแซ่บดอกเอามาขายสามตัวแปดฟัง
นี่โอเค
บ่แซ่บดอกเค็มก็เค็ม จักว่าตายจักสัตว์ละบุ
สดๆครับ ใส่แข็งมากไปถึงช่วงจังหวะพอดีครับมันบ่ได้ว่ามีขายตลอดนะ
อืม
เราต้องไปถึงจังหวะมัน
เขาน้ำหาอะไรเอ็ดโดนแล้วเนาะ
ไปหลายร้านครับทั่วซูริกเราบ่มีจักบ่มีจักร้านเลย พอดีเมื่อวานไปเจอมาครับ
เออไปเอาบักฮุงก็เลยพอมา
โชคดีครับ กลับมาพอพอกันที่เก่าครับ ดีขึ้นยังครับผมปลาทูที่เฮาได้เฮ็ดเสร็จบางหันนะครับเนาะที่ได้ถ่ายคลิปลงไปบางหัน นี่แหละครับคือหน้าตาของมันครับตอนนี้ปลาทู ทอดนะครับเนาะ ตัวบักใหญ่ครับเบิ่งน่ากินบ่พุ่นน่ะ ปลาปลาทูอิหยังมาตัวใหญ่คักแท้ ผมสิลองกินเบิ่งก่อนสิลองกินครับ ว่ามันสิแซ่บส่ำใดเนาะอ่ะสิลองกินเบิ่งเลยครับนี่ ปลาเบิ่งเนื้อแน่นๆนะครับ เดี๋ยวฮ้อนนิดนึงครับ โอ้เนื้อไหมแน่นขนาดนะครับ มึงเอาเลยครับ น่ากินบ่ โอ้โหสุดยอดเลยครับหามาได้ไงเนี่ย ทันเมื่อวานบ่ไปร้านตุรกีบ่ได้พ่อของแซ่บได้ครับนี่
อืม
นะ
กินกับน้ำพริกกะปิเนาะอืม
อือหือ อร่อยมาก
อุ้ยเมี่ยงปลา
อือหือ
เมี่ยงปลาทู
ยำปลาทู
อือฮึ
อร่อยอือหือ
เนี่ยมันแม่นบ่
คือปลาทูมันแล้วเนื้อมันแน่น
อือฮะ
เนื้อมัน
ทุกเที่ยที่เอามาตัวน้อยๆเท่าอันสองนิ้วคืออันนั้น
อร่อย
แข็ง เนื้อแข็ง ก้างก็ได้หลายน้อยๆนะ
อร่อยมากครับ อืมเบิ่ง ถุงมึงไงแต่ละตัวแพ็คใส่ถุงไว้แล้วครับ
อันนี้เอาใส่ช่องฟิตไว้จ้ะ
อือฮึ แคบหมูครับ
เดี๋ยวมื้อนี้พร้อมกันหมดมื้อนี้ได้หลายหลายอย่าง
ทอดเอง เนื้อแดดเดียว ทำเอง แซ่บอีหลีครับผม ยอดสุดยอด เดี๋ยว ติดตามกันต่อไปนะครับนะว่า มีอย่างสิมีกิจกรรมอย่างต่อไปนะครับ ครับ เดี๋ยวมีคนเข้ามานะครับ ที่มาเอาไว้ ครับ
นางบ่ทันกินนางรอกินข้าวก่อนพะนะ
รอกินข้าวเสร็จครับ เดี๋ยวสีชิมไปอีกทีนึง เดี๋ยวมีสาโท สาโทกับปูไข่ขาวเตรียมไว้แล้วครับ เดี๋ยวมาชิมกันนะครับก็คลิปหน้า
อาทิตย์หน้าได้สาโทนข้าวหมากก็ได้อยู่มื้อนี้
อืม โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งสิบ่พลาดการเตือนนะครับ เราจะไปหาพี่น้องทุกคนครับ ทุกคลิปเลยครับ ถ้าเกิดกดกระดิ่งทั้งหมดเตือนเตือนกันนะครับ เดี๋ยว <coughs> ของนี่ก็สิเก็บเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ครับแช่ช่องฟิตไว้ ที่ถุงที่เขาแพ็คไว้นี่เอาไปกินเวลา เขาอยากกินนะครับเนาะออกมากินเดี๋ยวเฮ็ดเมียงปลาทูกินกับขนมจีนแซ่บๆครับ เมนูโปรดเลยนะ ผักหลังบ้านพร้อมครับ เตรียมไว้เรียบร้อย ทุกอย่าง perfect ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ